หนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดบนโลกในยุคนี้ ความมหัศจรรย์ ความชาญฉลาดที่ราวกับการร่ายเวทมนต์บนสนามหญ้า เล่าเข้าโก มหัศจรรย์พ่อมดน้อย ฟลอเรียน เวียต สวัสดีครับวันนี้อยากเฟลมิ่งทีวีจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับนักเตะคนคนหนึ่งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ร้อนแรงครบเครื่องแล้วก็ถือว่าณวินาทีตรงนี้ต้องยกให้กับเขาจริงๆ ทั้งในแง่ของความหลากหลายความสารพัดประโยชน์ และฟอร์มการเล่นที่สุดยอดมากๆ คงหนีไม่พ้นครับสำหรับเด็กผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าฟลอเรียน เวียตณวินาทีตรงนี้ครับ เขามีฟอร์มการเล่นที่จัดจ้านร้อนแรงและเป็นเอกลักษณ์มากๆ ถือว่าดีที่สุดคนหนึ่งในตำแหน่งแนวรุกของโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ หากจะพูดถึงเนี่ย โอ้โห มัน มันเป็น story ที่น่าประทับใจนะครับสำหรับเส้นทางการเติบโตของเด็กคนนี้ที่ชื่อว่าฟลอเรียน เวียต เวียตเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากๆในระยะเวลาไม่กี่ปี เขาเติบโตจนเป็นผู้ใหญ่ได้แบบที่เรียกได้ว่าเล่นฟุตบอลได้เกินอายุ เวียตเติบโตมาในครอบครัวนักกีฬาครับ พี่สาวของเขาก็เป็นนักฟุตบอลหญิง พ่อของเขาก็เป็นประธานสโมสรเล็กๆในท้องถิ่น เวียตเติบโตขึ้นมากับทีมท้องถิ่นของพ่อเขาที่พ่อเขาเป็นประธานสโมสรนั่นแหละ จนกระทั่งสโมสรแพบ้า เอฟ ซี โคโลนครับ หรือว่าเคลินที่เรารู้จักกัน ไปเห็นแววของเวียตในการค้าแข่งกับทีมท้องถิ่นที่พ่อเขาเป็นประธานสโมสร โคโลนก็เลยดึงตัวไปร่วมทีมในชุดเยาวชน เวียตไปอยู่กับโคโลนในชุดเยาวชนนะครับ แล้วใช้เวลาการเติบโต แล้วก็พัฒนาตนเองอยู่ที่เคลินโคโลนอยู่เกือบเจ็ดปี จนกระทั่งทีมในละแวกนั้น ก็คือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เห็นแววของฟลอเรียนเวียตครับ เลยส่งแมวมองไปดูฟอร์ม แล้วก็กระชากตัวฟลอเรียนเวียตไปร่วมทีมด้วยค่าตัวราวๆ สองแสน ยูโรเท่านั้น คือมันอาจจะไม่ใช่เม็ดเงินจำนวนที่เยอะมาก แต่ถ้าเทียบกับอายุเอาจริงๆก็เยอะ แต่แฟน แฟนบอลท้องถิ่นของโคโลนรวมไปถึงชาวบ้านในละแวกนั้นนะเขาก็รู้ดีว่าตัวเลข สองแสน ยูโรที่เลเวอร์คูเซ่นมาซื้อฟลอเรียนเวียตไปเนี่ย อุ๊ย มันน่าจะคุ้มค่าแน่นอน แล้วเด็กคนนี้น่าจะตอบแทนเม็ดเงินเม็ดนี้ได้แบบ สมราคาแน่ๆ เพราะชาวบ้านรวมไปถึงแฟนบอลท้องถิ่นเนี่ยเขาก็มองแล้วว่า ฟลอเรียนเวียตเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ แล้วพร้อมจะเติบโตได้แบบก้าวกระโดดเป็นเพชรเม็ดงามในท้องถิ่นแถวนั้นเลยทีเดียว การย้ายไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นเป็นเหมือนอีกก้าวก้าวหนึ่งในชีวิตของเวียตครับ เขาย้ายมาอยู่กับเลเวอร์ไม่นาน แล้วก็ได้ลงเดบิวต์ชุดใหญ่ พร้อมกับการลงประเดิมสนามในบุนเดสลีกาด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี สิบหก วัน แถมประตูแรกที่เขายิงให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต้นสังกัดของเขา คือการ หักเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งๆหนีมือมานูเอลนอยเออร์ ซึ่งเป็นการยิงใส่บาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง โอ้โห เด็กที่ได้ลงเดบิวต์ในบุนเดสลีกาด้วยวัย สิบเจ็ด ปี แต่ยิงประตูใส่ทีมแชมป์อย่างบาเยิร์น แน่นอนทุกสื่อทุกสำนักกล้องทุกตัวในสนามมันต้องจับไปที่ เด็กคนนี้อยู่แล้วว่าเขาคือใคร ก่อนที่เขาจะลงสนามโฆษกคนพากย์ก็ต่างตะโกนว่า โอ้เด็กคนนี้เป็นเพชรเม็ดงาม แล้วก็ เขาลงมาในฐานะที่แฟนบอลเลเวอร์คูเซ่น มองเขาเป็นตัวแทนคายฮาวเวิร์ดแล้ว ตำแหน่งมันก็ใกล้เคียงกัน คนก็เลยมองว่าเวียตนี่แหละคือตัวแทนคายฮาวเวิร์ด แล้วพอไปยิงใส่บาเยิร์นแบบนั้น โอ้ความคาดหวังมันสูงมากๆกับเด็กคนนี้ แล้วเวียตก็ตอบแทนความคาดหวังสำหรับแฟนบอลของพวกเขาได้แบบน่าชื่นชม เวียตเล่นได้หลากหลายตำแหน่งครับ ริมเส้นซ้ายขวาเล่นได้หมด กลางรุกหน้าต่ำ หรือรวมไปถึงหน้าเป้า ฟอลไนน์ก็เล่นได้ในตำแหน่งที่โค้ชจะจับวาง ตัวต่ำก็เล่นได้เช่นเดียวกัน กองกลางตัวกลาง เวียตสารพัดประโยชน์มากๆ ตามที่โค้ชจะจับวางเลย แล้วเล่นได้หลากหลาย และเขาเป็นคนที่ทำงานหนัก มีสถิติการวิ่ง ไม่ต่ำกว่า สิบ กิโลเมตร ในค่าเฉลี่ยแต่ละนัด ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีการวิ่งและทำงานหนักมากที่สุด ในในสถิติที่บุนเดสลีกาจัดทำออกมา ในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ มันคือหนึ่งบทพิสูจน์ ที่ทำให้เห็นว่าเด็กคนนี้นั้น คือของจริงและแข็งแกร่งมากแค่ไหน ย้อนกลับไปในช่วงมีนาคม สองพันยี่สิบสอง ในตอนนั้น เลเวอร์คูเซ่นครับ เปิดบ้านเจอกับแพะบ้า เอฟ ซี โคโลน หรือว่าเคลินก็คือสโมสรเก่าของเวียตนั่นแหละ ในเกมนั้นเลเวอร์คูเซ่นแพ้ เอฟ ซี โคโลนไปครับ แต่สิ่งที่มันเจ็บปวดมากกว่าความพ่ายแพ้ของเลเวอร์คูเซ่นในวันนั้น ก็คือการที่เลเวอร์คูเซ่นนั้นต้องเสียฟลอเรียนเวียตไปให้กับอาการบาดเจ็บ เป็นระยะเวลาหลายเดือน ในเกมเกมนั้นครับ มันมีจังหวะจังหวะหนึ่งที่ฟลอเรียนเวียตพาบอลเข้าไปใกล้กรอบเขตโทษของ เอฟ ซี โคโลน ก่อนโดนคู่แข่งปะทะจนล้มลงไป ในจังหวะนั้นเนี่ย มันก็เป็นจังหวะชุลมุนแหละ เออ หลายคนก็มองอาจจะไม่ได้เป็นจังหวะร้ายแรงอะไรมาก แต่พอเวียตฟุบลงไปกับพื้น ทีมแพทย์สนามเข้าไปตรวจดู อาการของเวียตดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ สีหน้าแววตาท่าทาง ความรู้สึกของเขาในการแสดง reaction ออกมา มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆ ช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนบอลโลก สองพันยี่สิบสอง พอดี หลังจากจบเกมเกมนั้นไปครับ เวียตถูกพาตัวออกนอกสนาม แล้วก็ไปสแกน เอ็ม อาร์ ไอ โดยละเอียดอีกครั้งว่าขาของเขาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมดูเจ็บปวด พอไปสแกนดูแล้วครับ เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าหรือ เอ ซี แอล มันฉีกขาด นักฟุตบอล โอ้โห มัน มันเป็นอะไรที่เหมือน ยิ่งกว่าฝันร้าย ยิ่งกว่า ฟ้าถล่ม เอ ซี แอล มัน มันเป็นอะไรที่บอบบางแล้วเป็นเหมือนหัวใจสำคัญมากๆในชีวิตนักฟุตบอล เวียตในตอนนั้นที่ยังเป็นเด็กในวัย สิบแปด สิบเก้า ต้องได้รับบาดเจ็บในขณะที่ เอ ซี แอล ฉีกขาด โอ้ยหลายคนมองว่าจะกลับมาได้หรือไม่มันก็คือจุดจุดนี้เลยครับ ถ้าเขากลับมาได้เขาจะเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม แต่ถ้าเขากลับมาไม่ได้เนี่ย อนาคตนักฟุตบอลของเขาอาจจะสิ้นสุดลงเลยก็เป็นได้ เวียตพักยาวมากๆนะครับ หายไปนานมาก และมันหมายความว่าโอกาสในการไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์มันหมดลงทันที ณ วินาทีตรงนั้นที่ ข่าวมันแพร่สะพัดออกไปว่าฟลอเรียนเวียตได้รับบาดเจ็บ บุนเดสเทรนเนอร์ในตอนนั้นครับ อย่างฮันดีเดอร์ฟิกได้โทรไป คุยและให้กำลังใจกับฟลอเรียนเวียต ว่าสอบถามถึงอาการแหละว่าเวียตเป็นยังไงบ้าง แล้ว ฟิกเขาก็ช็อกมากว่าทำไม ฮูก่อนถึงบอลโลกเวียตมาได้รับบาดเจ็บแบบนี้ เวียตอาจจะไม่ใช่แกนหลักของเยอรมันในชุดนั้น แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในอาวุธเด็ด ที่ฮันดีเดอร์ฟิกมองไว้ แล้วก็หวังว่าน่าจะเป็นเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้ แต่สุดท้ายครับพอเวียตต้องพักยาว ฟิกได้โทรไปคุย แล้วสิ่งที่ มันน่าชื่นชมแล้วเหนือความคาดหมายในการที่ได้ไปคุยกับฟลอเรียนเวียตคือทัศนคติของเขาครับที่ฟิกได้ พูดคุยแลกเปลี่ยนกับเวียต เวียตเป็นนักเตะที่มีทัศนคติดีมาก ฟิกกล่าวเอาไว้ เขาไม่ได้มีความตื่นตระหนกไม่ได้มีอาการจมกับความผิดหวัง มันผิดหวังแหละที่ต้องบาดเจ็บแบบนั้นแต่เขาไม่ได้เศร้าหมองแล้วไม่ได้ ยอมแพ้ เวียตมีทัศนคติที่ดีมากในการพยายามดูแลตนเองให้ดีที่สุดและเขาบอกฟิกว่าเขาจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม แล้วเวียตก็ทำได้จริงๆครับ ระยะเวลามันผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือน มันล่วงเลยไปจนถึงเวลาราวๆเก้าเดือน สองร้อยกว่าวัน ตอนนั้นเนี่ยเวียตพยายามฟื้นฟูร่างกายกลับมา ให้เขาอยู่ในสภาวะที่ดีที่สุดมันเป็นระยะเวลาที่นานมากๆนานกว่าการปิดเทอม ธรรมดาเสียอีก แต่ตอนเขากลับมาได้เนี่ย ช่วงเวลาระยะเวลาเก้าเดือนมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขาได้พักผ่อนครุ่นคิดและฝึกซ้อมและฟื้นฟูรวมถึงกลับมาเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ เวียตใช้เวลาตรงนั้นได้เป็นประโยชน์มากๆครับประกอบกับการที่เขามีคุณพ่อคอยสนับสนุนมีครอบครัวคอยเป็นกำลังใจ เวียตกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ฤดูกาลแรก หลังจากที่เขากลับมาในช่วงเวลา เก้า เดือนนั้น ที่เขาห่างหายไปในการลงสนามนัดแรกหลังจากที่เจ็บไป เก้า เดือน ฤดูกาลนั้นเวียตก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีมากหรอก มันก็เป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านอะไรมากมาย เลเวอร์คูเซ่นก็เปลี่ยนโค้ช สถานการณ์ทีมก็ยังขึ้นขึ้นลงลง จนกระทั่ง ในฤดูกาลปัจจุบันนี้แหละครับ ก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก่อนเปิดฤดูกาลนี้ ชาเบีย อลอนโซ่ครับ กุนซือ ที่เข้ามา เข้ามากลางซีซั่นฤดูกาลก่อน ก็ได้มีเวลาทำทีม แล้วก็ได้มีการปรับทีมแบบที่ทำให้ทีมลงตัวมากยิ่งขึ้น ได้เข้ามาพูดคุย ได้เข้ามา ปรับแผนการเล่นกับลูกทีม มันเลยทำให้หลายอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง แล้วเมื่อปิดเทอมไป เวียตก็ได้มีเวลาทำความเข้าใจกับแผนการเล่น สุดท้ายครับ ในฤดูกาลนี้เวียตโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด เป็นแกนหลัก เป็นผู้เล่นที่กลับมาเป็นพ่อมดน้อยแห่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่กลับมาวาดลวดลายบนฟอร์ย่าได้แบบแข็งแกร่งและน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมอีก เขาเปลี่ยนเสื้อครับจากเบอร์ ยี่สิบเจ็ด มาเป็นเบอร์ สิบ แสดงให้เห็นสถานะของเขาว่าคือจอมทัพคนใหม่ของทีมอย่างแท้จริง และในวินาทีตรงนี้ในบุนเดสลีกาเยอรมัน ยี่สิบแปด นัด แปด ประตู สิบ แอสซิสต์ไปแล้วในลีก ฟอร์มการเล่นของเขามันหลากหลาย มันแยบยล มันคมคายมากๆ ทั้งลูกการจบสกอร์ ความเร็วที่มีทักษะการไปกับบอลที่คล่องตัว มันไม่น่าแปลกใจเลยครับ ทำไมค่าตัวของเวียตถึงพุ่งสูงไปถึงระดับ หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโรในค่าตัวประเมิน และข่าวกับทีมใหญ่มีหนาหูมากมาย บาเยิร์นมิวนิกเป็นหนึ่งทีมที่เล็งไปที่เขา และทีมชาติเยอรมัน มีเวียตเป็นหนึ่งในความหวังใหม่เคียงคู่กับยามามูเซียล่า ยูเลียน ไนเกลสมันครับ ซึ่งเป็นบุนเดสเทรนเนอร์ ได้มองฟลอเรียนเวียตเอาไว้ในการเป็นหนึ่งในดาวจรัสฟ้า หนึ่งในเพชรเม็ดงามเพชรเม็ดใหม่ และก็เป็น ความหวังใหม่ของเยอรมันในการเป็นตัวจริงในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้ มีมูเซียล่าแล้วต้องมีเวียต และสองคนนี้คือคู่หูที่ไนเกลสมัน ได้วางแผนเอาไว้ที่จะเป็นหนึ่งในแกนหลักของเยอรมันในการไปลุยในยูโรรอบนี้ นี่คือ story ของฟลอเรียนเวียตครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า ในวันนั้นที่เขาบาดเจ็บไปช่วงเวลา เก้า เดือน เขาใช้เวลาตรงนี้ ในการฟื้นฟูร่างกายได้แบบยอดเยี่ยม แล้วก็ทำให้เขากลับมาได้เป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ แล้วณวินาทีตรงนี้เขากำลังลุ้นสามแชมป์กับเลเวอร์คูเซ่นอยู่แบบที่ไม่มีใครตั้งคำถาม และแน่นอนครับ เขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกณวินาทีตรงนี้แล้ว ต้องรอดูกันว่าเวียตกับเลเวอร์คูเซ่นจะอยู่ ด้วยกันไปอีกกี่ฤดูกาลเพราะทีมใหญ่ตามมากๆ และหนึ่งในนั้นคือบาเยิร์นมิวนิกต้องรอดูกันครับว่าเพชรเม็ดงามเพชรเม็ดนี้สุดท้ายแล้วจะไปอยู่ในมือใคร แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับพ่อมดน้อย แห่งห้างขายยาฟลอเรียนเวียตกับความมหัศจรรย์ของเขาก็สามารถคอมเมนต์มาคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำกันด้วย มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้YFLMY TV ลาไปก่อนสวัสดีครับ